ศึกอภิปรายไม่ไว้วางใจครั้งที่2ของรัฐบาลพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาที่ต้องเผชิญกับการตรวจสอบในระบบรัฐสภาซีซั่นใหม่ฝ่ายค้านจัดหนักจัดเต็ม10รัฐมนตรีลากยาว4วัน4คืนตั้งแต่16กุมภาพันธ์ถึง19กุมภาพันธ์และลงมติ20กุมภาพันธ์รัฐบาลเรือเหล็กที่ต้องเผชิญทั้งวิกฤตเศรษฐกิจและโรคระบาดโควิด -19 อีกทั้งยังมีการชุมนุมทางการเมืองที่เข้มข้นต่อเนื่องข้ามปีศึกครั้งนี้ฝ่ายค้านถล่มอภิปรายรวม10คนเรียกว่าเป็นการอภิปรายไม่ไว้วางใจรัฐมนตรีรายบุคคลครั้งที่มากที่สุดในประวัติศาสตร์การเมืองโดยภาพรวมตลอด4วันพุ่งเป้าไปที่การบริหารราชการแผ่นดินของพลเอกประยุทธ์เป็นหลักก่อนพุ่งเป้ามาที่รัฐมนตรีที่ถูกอภิปรายอาทิการแก้ปัญหาโควิดปฏิบัติการ IO ภาค 2 การวิ่งเต้นซื้อขายตำแหน่งตำรวจการจัดซื้อถุงมือยางกรณีล้มประมูลรถไฟฟ้าสายสีส้มประเด็นโครงการนิคมอุตสาหกรรมจะนะจังหวัดสงขลาหรือเมืองต้นแบบอุตสาหกรรมก้าวหน้าแห่งอนาคตด้วยการวางกลยุทธ์ของฝ่ายค้านที่เคยผ่านสภาซักฟอกมาแล้วทำหน้าที่ตรวจสอบแต่ยังไม่เห็นหมัดเด็ดที่เป็นใบเสร็จชัดเจนขณะฝ่ายรัฐบาลก็เตรียมข้อมูลมาชี้แจงทุกประเด็นมีทั้งตรงไม่ตรงและเลี่ยงประเด็นบ้างแต่ส่วนใหญ่เสียเวลาไปกับการประท้วงไปมาเมื่อมีความพยายามที่จะโยงถึงสถาบันและกล่าวถึงบุคคลภายนอกทำให้บรรยากาศในสภาคุกรุ่นถึงขั้นนายหัวชวนต้องปรามว่าข้อบังคับการประชุมคุมได้แต่มารยาทสสคุมไม่ได้ถือเป็นใบมีดโกนที่กรีดลงกลางสภาต่อพฤติกรรมของสสอีกครั้งและสุดท้ายที่ประชุมก็ลงมติรัฐมนตรีรายบุคคลทั้ง10คนรอดทั้งหมดได้รับคะแนนเสียงไว้วางใจเกินกึ่งหนึ่งของจำนวนสมาชิกทั้งหมดที่มีอยู่ของสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจำนวน487คนคือ245เสียงขึ้นไปเริ่มกันที่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมได้รับคะแนนไว้วางใจ272เสียงไม่ไว้วางใจ206เสียงงดออกเสียง3เสียงพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีได้รับคะแนนไว้วางใจ274เสียงไม่ไว้วางใจ204งดออกเสียง4นายอนุทินชาญวีรกูลรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขได้รับคะแนนไว้วางใจ275ไม่ไว้วางใจ201งดออกเสียง6นายจุรินทร์ลักษณวิศิษฏ์รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ได้รับคะแนนไว้วางใจ268ไม่ไว้วางใจ207งดออกเสียง7พลเอกอนุพงษ์เผ่าจินดารัฐมนตรีมหาดไทยได้รับคะแนนไว้วางใจ272ไม่ไว้วางใจ205งดออกเสียง3นายณัฐพลทีปสุวรรณรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการได้รับคะแนนไว้วางใจ258ไม่ไว้วางใจ215งดออกเสียง8นายสุชาติชมกลิ่นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานได้รับคะแนนไว้วางใจ 263 ไม่ไว้วางใจ 212 งดออกเสียง 5 ไม่ลงคะแนน 1 นายศักดิ์สยามชิดชอบรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมได้รับคะแนนไว้วางใจ 268 ไม่ไว้วางใจ 201 งดออกเสียง 12 ไม่ลงคะแนน 1 นายนิพนธ์บุญญามณีรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยได้รับคะแนนไว้วางใจ 272 ไม่ไว้วางใจ 206 งดออกเสียง 4 และคนสุดท้ายร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่ารัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ได้รับคะแนนไว้วางใจ 274 ไม่ไว้วางใจ 199 งดออกเสียง 5 ไม่ลงคะแนน 1โดยเจ้าตัวถึงกับยกมือไหว้ขอบคุณในที่ประชุมสภาเพราะถือเป็นการได้รับความไว้วางใจที่มีคะแนนมากกว่าการอภิปรายครั้งที่แล้วอย่างไรก็ตามครั้งนี้การลงมตินายอนุทินได้รับคะแนนไว้วางใจสูงที่สุดส่วนนายณัฐพลได้คะแนนน้อยที่สุดแต่10รัฐมนตรีก็ได้รับความไว้วางใจให้ทำหน้าที่กันต่อไป